มาแล้ว โอ้ จักพายจักหิววัน
เดือนสองตัว อืมแห้งเลย โอ้กูอยู่หน้าแล้วบ่ได้เอามาได้
โอ
หอ้ยหอย
มันนี่คือมานแต่ว่า
มานี่ยังเลย
เฮ็ด <laughs> เพิ่นเฮ็ดตุ่มใหม่บ่
หลังนั้นบ่เขาเขาหลังนั้น เขามาอีกหน้าเฮ็ดนี่ล่ะ
นะ กุ้งกับปลาไหลนะคะอันนี้กุ้ง
อยู่บ่มี นกเบิด
ว้ายจะบ่ทันแล้วหนุ่มยังหลาย
เอามันที่กินไหนวะ ฮะ
น้ำล้างจาน จะถ้วยจานแช่เนาะ
เฮ็ดไกลมาก
บ่มามีแนวกินหลาย ไปกินเขา บ่มาทางนี้ ปลาไหลนะสีตัวนี้ เอาไปใส่ถัง กุ้ง
หอยเอาใส่ถุงลงมันเด้อ
อันนี้กุ้งนะ เอฟ ซี ตัวใส่ปิ้งนะ ปลาไหลก็ได้สามตัว ปลาไหลนะพี่น้องอันนี้ ตัวใหญ่อยู่นะคะ เอฟ ซี วันนี้ได้สามตัววันเมื่อวานไม่ได้สักตัวนะคะ เดี๋ยวฝาชีปิดไว้ ปิดไว้ก่อน มีกระปูนำตัวหนึ่ง นะคะ เช้าวันนี้เราจะทำกับข้าวอะไรกินดี แช่หมูไว้นะเฮ็ดหยังกินลาบบ่ ถามผู้กินหน่อย
บ่มีผักเลยล่ะ
ฮะ
บ่มีผักเลย
บ่มีแล้วบ่เก็บ
เดี๋ยวโทษลาบกันละ
<laughs> ลาบก็ลาบว่าซั่น ทำลาบหมูนะคะ เอฟ ซี
หนังมันซอยใส่อยู่บ่
หนังมันบ่ได้เอามาต้มแล้ว หนังก็อยู่ช่องฟิต ส่วนกุ้งส่วนกุ้ง เราจะทำอะไรกินดี สับหมูนะคะทำลาบหมู เสร็จแล้วเราก็จะรวนไว้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเอาหนังมาซอยก่อนนะคะ
อิหยังจะเสียหยัง นาพูดแล้วนะ
ทำขนมไฟเล็กน้อยเพียงแต่เป็น มากลาง กลางออกไป
หลายคนเลย
พอเขาเลาะเบิ่งเขาบ่ เมื่อในสิพาไปขนเขาก่อน เที่ยวเดียว จะมาเที่ยว ไปใส่ช่องฟิตไว้นั่นนะเด้อ จะทำลาบหมูนะคะ ให้บิ๊กตำพริกกับกระเทียมภาษาจะผัดกุ้งนะคะ ผัดเอาเนาะตำก็ไม่ค่อยมีคนกินเนาะเหลือทิ้งเสียดายนะคะ ผัด กะเพรานะคะ แซ่บ กุ้งฝอย เดี๋ยวภาษาจะรวนหมูไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยต้มใหม่ก็ได้ ต้มกระดูกไว้
แหละครับ
เออนั่นละ ตำพริกผัดเนาะ มันอาจจะแหลกแล้ว วางไว้นั่นละมันจะท้องนางมันสิแสบ ใส่เกลือนะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งไฟเลย ตั้งไฟไว้นะคะ รวนหมูให้สุกก่อน เมนูเช้าลาบหมูกับผัดกุ้งเนาะเดี๋ยวให้ลุงเสือทำรอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
อัน รอบเขาอยู่นี่บ่เห็นน่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ผู้ใดเอาไปใส่วะ
อันใดก็
รอบ ใส่อยู่ศาลบ่เห็น
เอา